สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ในสวนของพี่ยศนะครับ ตอนนี้ก็ นะพี่ยศก็กำลังทำงานอยู่ในสวนมังคุดนะครับ ในแปลงมังคุด ซึ่งตอนนี้มังคุดก็ นะกำลังออกผลผลิตนะแต่ว่าวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม หมอนทองเหมือนเดิมนะฮะสวนของพี่ยศเนี่ยส่วนใหญ่เน้นหมอนทองนะครับ ดูสภาพ ปัจจุบันนี้เลยนะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันที่3ใช่ไหม3 มีนาคมเอ้ยไม่ใช่3 เมษายนนะ3 เมษายนปี 2566 นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ได้เจอพี่ยศแล้วแต่ว่าท่าน ไม่สะดวกเนาะวันนี้ก็เลยให้พี่กบ รีวิวนะพาชมพาเพื่อนๆชม สภาพของสวน พี่ยศตอนนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ ทุเรียนเนี่ย ตอนนี้ก็ เห็นพี่ยศบอกว่าครบ 120 วันประมาณวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 นะฮะก็อยู่ในเรทอยู่ในกำหนดที่ เงื่อนเวลาที่ทางการกำหนดอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น ทุเรียนที่มาตรงเวลานะครับ ทำได้ตรงเวลาตรงกับกำหนดเวลาที่ทางเกษตรเขากำหนดไว้ได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมพาชมเรื่อยๆเลยนะฮะ เดินดู อันนี้ต้นนี้ก็ไม่โตมากนะแต่ลูกก็ นะเต็มต้นเลยนะครับ ดูสิฮะลูก ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะอยู่ข้างๆบ้าน นี่ฮะเพื่อนๆครับ นี่ นะฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห ถือว่า ดกมากๆแล้วลูกใหญ่นะไซส์ใหญ่มากๆเลยไซส์ของ แปลงนี้นะ อายุประมาณ7 ปีนะ แล้วก็อย่างที่เคยทำคลิปไว้ก็คือ ความห่างอยู่ที่ประมาณสัก 10 นะ ระยะห่างนะครับ พี่ยศบอกว่าใช้ต้นเล็กนะฮะปลูกนะฮะต้นพันธุ์นะฮะ คือปลูกต้นเล็กแล้วมีการยก นะครับประมาณนี้นะครับเป็นยกดินขึ้นมา มันก็เป็นโคกในตัวเลยนะครับ เป็นการจัดการจริงๆพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ไม่สูงมากนะครับก็ใช้วิธีการแบบนี้เลย ยกโคกขึ้นยกล่องขึ้นมานะเป็นแนวเลยฮะนี่ฮะเพื่อนๆครับ นะเป็นแนวยกขึ้นมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยมีการปลูกกล้วยด้วย นะ เนี่ย ดินสูงขึ้น จากร่องเนี้ยจากข้างล่างเนี่ยประมาณสัก 50-60 เซนนะครับเพื่อนๆมาดูนะครับ ตอนนี้ ลูก โอ้สวยนะครับ ทรง เรียกว่า AB แทบทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆครับ นู่นนะครับ ยิงไปนู่นเลย พาชมนะพาชมสวนพี่ยศอยู่ที่น้ำเป็นเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ เคยสัมภาษณ์พี่ยศมารอบหนึ่งแล้วครับ แต่วันนี้ก็ท่านไม่สะดวกนะฮะติดการเก็บมังคุดอยู่นะฮะตอนนี้ ก็เลยถือโอกาส พาชม โอ้โหต้นนี้ มีกี่กิ่งนะต้นนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้กิ่งประมาณนี้เพื่อนๆครับดูเข้าไว้กิ่งนะ เป็นรอบทิศ มันก็ออกมาทุกด้านนะครับ สี่ด้านเลยนะ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ ตัดยอดนะเป็นทุเรียนตัดยอดไม่สูงมากนะครับ ทรงทุเรียน ไม่สูงมากนะฮะ จัดการง่ายนะจัดการ โยงการอะไรนะฮะแต่ว่าอย่างที่เห็นก็คือโยงกิ่งอย่างเดียวนะครับ นะ โยงกิ่งอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีการเต้าลูกนะครับ โดยทุเรียนประมาณ300ต้นเนาะนะแรงงานก็มีจำกัด ก็เลยเป็นวิธีการจัดการนะครับ และกิ่งบูนนะกิ่งเขาใหญ่ใบได้นะครับเพื่อนๆ กิ่งใหญ่ใบได้นะฮะลำต้นไม่ป่วยนะลำต้นไม่เป็นโรคไม่ป่วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นการจัดการทุเรียน ที่ประสบความสำเร็จนะพี่กบมองว่าถือว่าเป็นการทำทุเรียนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของการจัดการนะ การใช้ปุ๋ยใช้ยาฮอร์โมนนะครับ ที่เกี่ยวข้องพี่โรจน์ก็ใช้แนวทางของเฮียโรจน์นะครับ ก็ใช้แนวทางเดียวกันนะซึ่งพี่กบก็ดูแลเรื่องอาหารพืชจุลธาตุนะครับสารปรับปรุงดินนะแล้วก็แคลเซียมโบรอนนะ ก็ใช้ นี้ ซึ่งเดี๋ยวไว้มีโอกาส จะได้ทำคลิปสัมภาษณ์ยืนยันว่านอกจากนี้แล้วนะครับ พี่ยศเนี่ยมีเทคนิคส่วนตัวพิเศษอะไรบ้างอย่างไงนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีโอกาสได้ฟังนะครับ เขาเรียกว่าเทคนิคพิเศษเพิ่มเติมนะครับซึ่งผมเชื่อว่า ชาวสวนทุเรียนแต่ละคนจะมีเทคนิคเพิ่มเติมของตัวเองนะที่มีประโยชน์ที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ เรา ในฐานะที่เป็นสื่อกลางก็สามารถที่จะก็พยายามนะครับที่จะ สอดแทรกเรื่องราวต่างๆที่เป็นเทคนิคส่วนตัวเพิ่มเติมของชาวสวนที่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้พี่กบก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ต้นไม่ป่วยนะครับ ต้นทุนถือว่าลดมากๆเมื่อคลิปที่แล้วพี่กบสัมภาษณ์จากพี่ยศเองว่ามีความพึงพอใจแค่ไหนบอกว่าพึงพอใจมากปีนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ในปีนี้ถือว่าพอใจมากๆไอ้คำว่าพอใจมากๆเนี่ยคือสิ่งที่เป็นความต้องการจริงๆของชาวสวนทุเรียนนะครับทำสวนแล้วถ้าหากว่าพอใจกับผลลัพธ์ พอใจกับ การลงทุนนะฮะต้นทุนมันไม่ต้อง มากมายมากนักนะครับ เทคนิคต่างๆไม่ซับซ้อนเกินไปนะครับไม่ต้องเป็นเซียนถึงขนาดเป็นปรมาจารย์แล้วค่อยมาทำทุเรียนอันนี้ นะครับไม่น่าจะใช่นะครับทุเรียนถ้า มี สิ่งที่เกี่ยวข้อง ที่ดีนะครับแนวทางที่ดีนะครับทุกคนสามารถเลียนแบบกันได้นะฮะสามารถที่จะ ทำได้ มีเรียกว่า มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวทางนะการปลูกระยะต่างๆนะครับ การให้ฮอร์โมนนะฮะการใช้อะไรในการที่ดูแลทุเรียนถ้าหากว่ามันไม่ เรียกว่าไม่แพงเกินไปนะของไม่ใช่ว่าจะต้อง ของดีแล้วก็ต้องแพงมากๆอะไรเงี้ย ถามว่า ชาวสวนทุเรียน มือใหม่นะที่มีทุนน้อยจับต้องได้นะตรงนี้ ผลผลิตมา ก็นะครับพอใจอย่างที่เห็นนี้นะครับก็ถือว่า น่าจะ เป็นสิ่งที่ชาวสวนทั้งหมดเนี่ยมีความต้องการผมคิดว่าคงไม่มีใครต้องการผลผลิตดีแต่ว่าต้องการลงทุนสูงๆ เพราะตอนนี้ นะครับ ทุเรียนบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยส่งออกทุเรียนประมาณ 700,000 ตัน ก็ถือว่าเยอะมากๆครับ แต่ว่าตลาดที่ส่งจีนนะประมาณ 800,000 เนี่ยประมาณ 800,000 กว่าตันเนี่ยนะครับ ของไทยเราก็กินไปสัก 90% แล้วนะครับนะตอนนี้ก็จะเริ่มมีทุเรียนของ ไม่ว่าของจีนเองนะครับเวียดนาม นะฮะฟิลิปปินส์นะครับ มาเลเซีย นะครับก็เริ่มทยอยจะส่งออกนะฮะสู่ประเทศจีน แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนานะครับ เรื่องของการผลิตของเราให้มีคุณภาพแล้วก็ให้ลดต้นทุนประหยัดต้นทุน นะครับ เราก็อาจจะ เรียกว่า นะ เสียโอกาสนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าทุเรียนไทยเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีเรียกว่าความนิยมโดยชาวจีนนะครับผู้บริโภคเนี่ยนะ ให้ความสนใจนะฮะ มากที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นทุเรียนไทยเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่ คือถ้าได้ทานทุเรียนของไทยเนี่ยนะเป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะ เกษตรกรของเราเนี่ยจึงจะต้องให้ความสำคัญนะครับในเรื่องทำทุเรียนอย่างคุณภาพมีคุณภาพแล้วก็ลดต้นทุนประหยัดต้นทุนนะครับ นะฮะ แล้วก็ทำคุณภาพให้ได้นะเราจะได้ทุเรียนที่มีเขาเรียกว่า น่าซื้อน่าบริโภคจากชาว ต่างชาตินะครับเพื่อนๆครับอันนี้น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะรุ่นหลัง นะครับอันนี้ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ นะ แล้วก็มีลูกใหญ่อยู่นะฮะมีอยู่ลูกหนึ่งนะครับแต่นอกนั้นเป็นรุ่นหลังเลยต้นนี้น่าจะ ตรงนี้มีช่องว่างอยู่นะครับซึ่งต้นตรงนี้น่าจะมีความ เรียกว่า ป่วยหรืออะไรลงไปนะครับ นี่ฮะ พาเพื่อนๆค่อยๆพาชม คร่าวๆนะครับ ไปด้วยพูดไปด้วยนะเพื่อนๆครับเป็นการ เรียกว่ามุมมองของพี่กบเองนะครับ จากการที่ได้ ประสบ พบเห็นสวนทุเรียนค่อนข้างจะหลากหลาย จึงอยากจะ เรียกว่าสื่อนะฮะอะไรที่มันจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของ เทคนิคต่างๆที่ชาวสวนทุเรียนแต่ละสวนเนี่ย นะครับตอนนี้ก็ถือว่า มีผู้รู้มากมายเลยแบ่งปันเทคนิคต่างๆนะครับ ให้กับ พวกเราง่ายขึ้นกว่าเดิมโดยที่ว่า ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ เราลองถูกอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทดลองผิดลองถูกเลยนะครับ ลองถูกอย่างเดียวนะครับ ใครทำทุเรียนได้ผลลัพธ์ยังไงเขามีการบอกนะฮะมีสื่อต่างๆนะฮะ บอกเล่านะครับลงใน คลิปต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆครับ นี่ฮะ นี่ฮะเพื่อน ทุเรียน300กว่าต้นนะครับพี่ยศบอกว่าได้ผลนะฮะพอใจนะถึง 90% เลยนะครับแต่ละต้นผลลัพธ์ออกมาเนี่ย 90% เลยนะฮะ มีทุเรียนป่วยเหมือนกันนะมีอยู่นะต้นเหลืองก็มีอยู่นะฮะซึ่งเดี๋ยวรายละเอียด เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะแต่ต้นป่วยก็มีอยู่แต่มีน้อยนะครับก็มีบ้างอย่าคิดว่าทำ เกษตรแล้วฮะ มันจะต้องเป๊ะทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่นะครับเพื่อนๆครับ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นต้นดั้งเดิมของเขานะครับมีลูกอยู่ประมาณสัก10ลูกนะ แล้วก็ต้นใหญ่ ต้นนี้ มีใบเหลืองอันนี้อาการเป็นแบบนี้เพื่อนๆครับ พี่ยศเขามีอยู่นะผมมองไปมันน่าจะมีไม่กี่ต้น แต่ว่าใบเหลืองเป็นแบบนี้เลยอันนี้ก็น่าจะเกิดจากโรค เชื้อนะครับราตัวหนึ่งเรียกไฟทอปธอรานะครับ เนี่ยโรคท็อปนั่นเองนะครับนะ เนี่ยใบ นะครับ เนี่ยฮะ โอ้โห ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วด้วยนะครับ อาการอย่างนี้นะฮะก็ ต้อง เนี่ยใบร่วงตลอดเลย นะต้นนี้นะครับ มีปัญหา นะครับ มีอยู่ต้นเดียวนะ นะมันก็แปลกเหมือนกันนะครับ ทำไมเป็นอยู่ต้นเดียวนะฮะเนี่ยต้นนี้ต้นเดียว ก็เดี๋ยวมาติดตามดูต้นนี้ว่าจะฟื้น คืนชีพหรือไม่ยังไงนะฮะหรือว่าอาการขนาดนี้ จะ เป็นอันตรายต่อต้นทุเรียนแค่ไหนอย่างไรนะเดี๋ยวติดตามกันนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะไปดูต้นอื่นๆก่อนนะครับ นี่ฮะ การ ปลูกนะและระยะห่างนะของเขาเนี่ยก็ถือว่า ทำให้ทุเรียนเนี่ยมี แสงได้นะฮะลมได้นะครับระบบการถ่ายเทอากาศในสวนได้ดีมากๆ นะครับ นี่ฮะเพื่อนครับหัวเวียง ก็ใช้2หัวนะครับแล้วก็ใต้โคนก็มีการปล่อยให้หญ้านะคุมโคนนะครับ สวยมากๆนะครับลูกดกเต็มต้นแบบนี้ เดินดูเพลินจริงๆนะเพื่อนๆครับเพลินมากๆเลย นี่ฮะ ทุเรียนแปลงนี้ก็จะเก็บผลผลิตประมาณวันที่5ถึงวันที่10นะฮะเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระยะเวลาที่ทางการกำหนดนะครับโอ้ของหมอนทองเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ตรงเวลาได้ดีมากนะครับถือว่าฝีมือมากๆเลยนะทำทุเรียนได้เก็บในเงื่อนเวลาที่ทางการกำหนดเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย นะครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับ ลูกแต่ละลูกเนี่ยนะ เนี่ยฮะ นะทรง AB ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะมาดู นะ วันนี้วันที่ 3นะครับ อีกไม่กี่วันนี่เองนะเพื่อนๆครับ ใกล้แล้วนะ ก็ได้ทราบว่า จาก พี่ยศว่ามีทางพี่หานนะฮะกำลังจะเข้ามานะฮะ ดูแลการเก็บผลผลิตในสวนนี้ในแปลงนี้นะครับ ก็ติดตามต่อไปนะเพื่อนๆว่า ผลลัพธ์หรือผลผลิตปีนี้ของพี่ยศเนี่ย จะได้สักกี่ตันนะครับ ก็ ถือว่า น่าจะมากกว่าปีที่แล้วนะเพราะปีที่แล้วในแปลงนี้ได้37ตันนะครับ แต่ปีนี้เพิ่มกว่าเดิมถึง2เท่านะครับ2เท่าเลยนะฮะผลผลิต นะครับ อันนี้ต้นคู่นะเพื่อนๆครับมาดูต้นคู่นิดนึงนะครับ ต้นคู่อ่ะ ไหนๆมาแล้วก็ ต้นคู่สังเกตดูก็คือนะฮะตรงกลางเนี่ยจะไม่มีกิ่งเข้ามานะครับเป็น แหว่ง คนละด้านนะแหว่งด้านซ้ายกับแหว่งด้านขวาของแต่ละต้นนะครับ ต้นที่ ให้ผลผลิตฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะดกกว่านะฮะแต่ว่ามันก็แบกน้ำหนักข้างเดียวเพื่อนๆครับสังเกตดูนะต้นจะเอียงนะครับต้นจะเอียงนะฮะเอียงไปทางขวามือนะครับเพราะว่าน้ำหนัก กิ่ง และน้ำหนัก มันถูกเรียกว่าเทมาทางด้านขวานะครับ ทำให้ทุเรียนเอียงนะครับ ลูกก็ถามว่าถ้าเปรียบเทียบว่าต้นเดียวนะครับก็ต้นนี้ถือว่าลูกโอเคก็น่าพอใจอยู่เมื่อเทียบกับไซส์ของต้นแต่ต้นมันก็ไม่โตมากนะเพื่อนๆครับต้นไม่โตมากนะ นะฮะซึ่งถ้าเขาอยู่เดียวๆเขาจะโตกว่านี้นะครับเขาน่าจะโตและใหญ่กว่านี้นะครับเอามาดูฝั่งนี้บ้างครับเพื่อนๆครับ ฝั่งนี้ นะฮะ ก็ไม่โตนะครับนะถึงแม้ว่า เมื่อเทียบ2ต้นนะมันเหมือนว่าจะได้เยอะนะฮะมี2ต้นคูณ2แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ มันก็ไม่ได้โตมากมายนะฮะลูก เนี่ยนะครับก็มีอยู่ทางนี้โอ้โหนะฮะ มีไอโบนะครับเห็นไหมเพื่อนครับ เนี่ยก็ถือว่าลูกใหญ่ใหญ่มากๆนะครับ นี่ฮะ มีอยู่2ลูกนะครับ ลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ มีอีก3 2ลูก4ลูกเอง ฝั่งนี้มี4ลูกเองนะครับเพื่อนๆต้นนี้มี4ลูกนะ4ลูกเท่านั้นเองนะครับ ถามว่ามันก็ไม่ได้มากกว่าเดิม นะฮะเท่าไหร่นักนะครับ คือผมให้ดูแค่2ต้นนี้นะฮะเป็นข้อเรียกว่าไว้สำหรับศึกษานะครับ ไว้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับ นะฮะ แล้วก็ เมื่อเทียบกับต้นอื่นๆนะครับมาดูต้นนี้บ้างนี่ต้นเดี่ยวนะต้นเขาใหญ่มากนะครับเขาแผ่กิ่งก้านสาขาไปทุกด้านนะครับต้นเดี่ยวเหมือนกันนะครับ อันนี้แผ่กิ่งก้านสาขาไปทุกด้านนะครับ เห็นแล้วต้นคู่เห็นต้นคู่อีกต้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ต้นนี้โอ้โห นะครับ ลูกก็เยอะนะฮะ ต้นนี้นะแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้โอเคเลยนะครับเพื่อนๆครับ คือกิ่งลักษณะเดียวกันเลยนะฮะก็หายไป คนละข้างนะครับ แล้วก็มีเหลืออยู่ข้างหนึ่งนะครับต้นนี้ด้านซ้ายเนี่ยมีลูกอยู่ประมาณสัก10 15ถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 ลูกนะฮะต้นนี้มีอยู่20 ลูกนะครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้ก็ไม่โตมากนักนะครับ ส่วนต้นนี้จะเยอะหน่อยนะ ต้นนี้กี่ลูกครับนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ประมาณสัก เกือบ50 ลูกเลยนะ40กว่าลูกนะครับต้นนี้40กว่าลูก40บวก20ก็เป็นเท่าไหร่ครับ40บวกกับ20ก็เป็นประมาณสัก60ลูกนะสองต้นนี้60ลูกนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะฮะเป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อมูลนะครับเพื่อนๆครับ เป็นการเอามาวิเคราะห์นะอันนี้2ต้นนะครับ2ต้น ก็ถือว่า ได้ทุเรียนจำนวนประมาณ60ลูก2ต้นนี้อันนี้ถือว่าเยอะนะเยอะกว่าต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่ะแล้วทีนี้มาดูต้น อื่นๆบ้างนะฮะนี่ต้นเดี่ยวนะครับ นะฮะ ก็ จะมาก จะน้อยกว่าหน่อยหนึ่งน่าจะไม่ถึง60นะครับต้นนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก50ลูกนะครับ อันนี้เหมือนกันนะฮะ ดูโดยสายตาแล้วก็ประมาณสัก50ลูกได้ เนี่ยอันนี้นะครับ อันนี้น่าจะ ลูก ไม่โตมากนักนะฮะเพราะอาจจะไว้ลูกเยอะนะครับ มาดูต้นนี้บ้างนะครับ นี่ ต้นนี้ นะต้นเดียวนะครับ ไหนๆพาดูแล้วก็พาดูต้นเดียวต้นคู่ไปเลยนะครับ วิเคราะห์ไปเรื่อยนะครับ ต้นนี้ก็ลูกอยู่ที่ประมาณสัก40กว่าเกือบ50ลูก แต่สิ่งที่เห็นก็คือ เนาะ เขาแผ่กิ่งก้านไปทุกด้านต้นใหญ่นะฮะ ต้นใหญ่มากๆนะฮะต้นใหญ่กว่าต้นคู่มากนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อมูลนะฮะเชิงวิเคราะห์นะครับ ไว้เพื่อนๆพินิจพิจารณาเอานะครับ ถ้าเราทำความยั่งยืนน่ะพูดถึงความยั่งยืนต้นนี้ อายุยิ่งนานเข้ายิ่งโตมากๆนะครับเพื่อนๆถ้าเราไว้ความห่างทุเรียนไว้ให้มันได้นะ10เลยเนี่ย ผมว่า ต้นเขาก็จะโตจะแผ่กิ่งก้านสาขากว้างขวางมากๆเลยนะครับ เนี่ย โอ้ สวยนะครับ เริ่มมีนะแก่แล้วก็สุขาปิงเหมือนกันนะครับ เห็นพี่ยศบอกว่าเก็บไว้ให้พี่กบลูกหนึ่ง ก็เมื่อวานไม่ได้มานะครับ ก็ติดภารกิจ นี่ฮะ นี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าการ ทำทุเรียนที่ ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะเพราะว่าพี่ยศบอกว่ามีความพอใจมากๆนะฮะถึง 90% เลย 90 ถึง 100% เลยก็ว่าได้นะครับ ปีนี้กับผลผลิตที่มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเกือบ2 เท่านะครับ น่าจะประมาณ2 เท่านะครับ ของปีที่แล้ว ปีที่แล้วแปลงนี้ได้37 ตันนะครับ แต่ปีนี้ก็ นะ น่าจะ ถึง 60 นะ ผมว่าอย่างน้อยต้อง 60 ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไม่กี่วันนี้ก็จะรู้ผลแล้วว่าแปลงพี่ยศแปลงนี้นะครับ เก็บผลผลิตได้เท่าไหร่ นี่ฮะ เนี่ยเพื่อนๆครับ ต้นแต่ละต้นนะครับ โอ้โหเต็มต้นเลย นะ นั้นก็วันนี้นะครับไม่ได้พาเดินทุกต้นแต่ว่าใน ระดับหนึ่งก็พอเนาะเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ยศนะฮะซึ่งไม่สะดวกมา ให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับ แต่ว่า ท่านก็ อยู่ในสวนนะฮะกำลังเก็บมังคุดอยู่นะมีคนมาพนักงานมาเก็บมังคุดด้วย นะครับ อันนี้ก็มาเจอต้นคู่อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่นี่มีต้นคู่อยู่ประมาณสัก 10% นะฮะประมาณ 5-10% นะครับ นี่ ต้นนี้ก็โอ้ลูกใหญ่มากเลยเพื่อน เนี่ย แต่ลูกน้อยนะครับต้นนี้นะครับด้านซ้ายมีลูกอยู่1 2 3 4 5 6 7นะครับมีอยู่7ลูกนะครับมี7ลูกนะนอกนั้นฝั่งนี้ก็จะมีอยู่นะประมาณ30ลูกได้นะฮะ ลูกใหญ่มากๆเลย โอเคเนาะวันนี้ก็ขอ นะทำคลิปไว้เพียงเท่านี้เพื่อนๆครับ ฝากติดตามนะฮะช่องสร้างโอกาส TV ท่านใดที่ ยังไม่รู้ว่าจะใช้อาหารพืชจุลธาตุฮอร์โมนทางใบทางดินนะจัดการทุเรียนอย่างไรนะครับก็พี่กบขอเป็นทางเลือกนะฮะให้กับเพื่อนๆ ที่ ต้องการผลผลิตที่ดีแล้วก็ต้องการ ผลิตภัณฑ์ดีๆจากเรานะครับไม่แพงนะครับ เกษตรกรสามารถจับต้องได้นะครับ ก็อาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมโบรอนนะฮะ สารปรับปรุงดิน ก็มีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ติดต่อพี่กบโดยตรงได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่ 0983161329 0983161329 นะครับ นะฮะหรือกด ผ่าน ลิงก์นะฮะใต้คลิปนี้นะครับลิงก์ใต้คลิปนี้ก็สามารถติดต่อเข้า สั่งผลิตภัณฑ์อาหารพืชจุลธาตุของเราได้นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ